ทักทายสบายดี หมู่เพื่อน FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีป้าดุงเด้อเนาะ มาพบมาพ้อ กับช่องป้าใหญ่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะกำลังอยู่เฮือนของเฮาเองเนาะ ก็อยู่เฮือนของป้าเอง ไม่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าก็สิตกแล้ว มืดมืดเนาะ ฝนตกทุกมื้อ ทุกมื้อเลย นี่ก็คือเป็นเฮือนซานของป้าเองเนาะ ก็มีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็มานี่เนาะก็สิมีแบบมาแนะนำ ครอบครัวเฮือนซานของป้าใหญ่เนาะว่ามีไผแน่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ
เจ้าของเนี้ย
ติดเจ้าของเลย โดยสบายดีเด้อ
ดี จ้าจะสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย
นี่คือลุงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะตามที่
โดย
FC ก็คือสิฮู้จัก
ที่ฮู้แน่
กันดีเนาะ ฮู้แน่บ่ฮู้แน่
ฮู้แน่บ่ฮู้แน่เพราะว่าเป็น
มีช่องเป็นของตัวเองเนาะ
ช่องของตัวเองลุงใหญ่ Channel
โดยนี่คือครอบครัวของป้าเองเนาะ
แล้วก็ช่องก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยช่องน้อยๆนี่แหละ
โดย
แต่ว่าก็
คอยเฮ็ดคอยไปเนาะ
วันนี้ก็
มันยังคือส่วนขี้ดินใช้ นั่น
เอาสิชวดขี้ดินปรุงๆใช่สิค่อยไปผสมมัน สิซ้ำกบบักนาวไว้
ของนาว
ปลูก กำลังตอนมาใหม่ วันนี้ข่อยยังบ่พาเอาลงย่านหากมันยังอ่อน
อ๋อคือแม่ไอคอปเตอร์เพิ่นเนาะเอาต้นมังนาวลงมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอาต้นมะนาวมาให้เพิ่น
ต้นมังนาวเพิ่นตัดลงมาเพิ่นปลูกอยู่เฮือนเพิ่นเนาะคือเฮือนหลังนี้เนาะเป็นใกล้ๆกันกับเฮือนป้าใหญ่
สิเอาลงมาสับนี่ก่อนเพราะว่ายามนี้มันยามฝน
ผู้ปิ้งเจ้าสิใหม่แล้วไปจักอะนะ
ปลาแห้งเนาะ
ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานน้ำมาก
โอ้ ถั่วตำใส่ไข่แล้ว
เบิดอะไรมักทั่วกะ
ถั่วเบิดก็ฮื้อให้เด้อฮื้อออกเด้อครับหมด
ปิ้งปลาจนใหม่อันนี้ว่าแต่เผา ปิ้งปลา ปิ้งปลาจนใหม่ เอาใส่คู่หันเลยบ่
หมดแล้วอ่ะ ขอถุงยางเนี่ย
หรือว่าใส่คู่หันเลยนะ
ถุงยาง
คือความหมายคือว่าสิเอาใส่ ถุงไว้แล้วก็
เอาไว้ก่อนเพราะว่ายามนี้มันยามฝนยังบ่อยากเอาลงหากมันยังอ่อน
ยังบ่ทันปลูกบ่นี่นะ
ยังอยู่
คันปลูกเลยเป็นได้ใด
ปลูกเลยย่านหากมันอ่อนย่านมันเน่ามันบ่ติด
มันฝนตกเนาะ
ฝนตกเรื่อย
ต้นมังนาวเอาไว้ แม่ไอคอปเตอร์เพิ่นเอามา กำลังมีหาก กำลังสิแตกหากอยู่เอาออกบ่นี่
เอาออก
เอาอันที่อันนี้เราคอกนี่นะ เอาออกก่อนแล้วก็จัง
เอาออกก่อน
ปลูก
เพราะว่าหากมันอ่อนเลย หากมันจะอ่อนยังหากใหม่ มันบ่มีธงดำเลยมันใช้ธงแดง
<laughs> ปกติเดี๋ยวเพิ่นสิใส่ถุง
เมื่อกี้เป็นใช้ธงดำ
ถุงดำ เจ้าคือสิใส่คู่ซะ
มัน น่าจะเป็น มันจะตรงใจ
เอิ้นมา
หากมัน อ๋ออันนี้
น้องซิมพี่น้องเลย
พ่อเฮ็ดหยังน่ะ
พอสีเห็ด
โดยสบายดีเด้
หนาว
อพี่น้อง
ลูกสาวล่ะ
ลูกสาวใหญ่ยังบ่มาอยู่
ลูกสาวคนใหญ่ยังบ่ทันมาเพิ่นเมื่อนอนอยู่
เพื่อนปู
เพื่อนปู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนเป็นหมู่เนาะเป็นหมู่คือหลานสาว
พ่อจะเอากุ้งมังนาวไปเฮ็ดนั่นน่ะ
ของลุงใหญ่เพิ่นบ่มี
พ่อมาปลูกกุ้งมังนาวบ่
หมู่นอนนำคีเมื่อนอนพุ่นยังบ่ทันมา
มึงปิ้งน้ำหน่อยเด้อ
ไฟใหม่ได้ติ
ปิ้งปลา ยามฝนยามหน้ากินแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
มันสีมันมืดแน่เนาะมืดกะจักสิแม่นมืดน้ำอิหยังมืดน้ำกล้องบ่คือว่ามืดน้ำมัน
เอาไม่ปลามัน ฝนสิตกอีกแล้ว
น้ำคน
น้ำคน
คน
<laughs> น้ำคนบ่จัก
ฝนสิตกอีกแล้ว
มันคิดตรงนี้แล้ว
จับซอยพ่อเด้อลูก
จับซอยพอ
ส่งต้นมะนาวไว้
เพื่อ
มันใหญ่มันใหญ่อยู่นี่เลย
อันนั้นเนาะ ใหญ่อยู่หันเลย
มาแล้วเราเบิดผลก่อนถึงจะเอาลงดิน
เพิ่นแม่ไอคอปเตอร์เพิ่นได้มา3ต้น เพิ่นแบ่งมาให้ต้นหนึ่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เอาไปปลูกเลยได้แต่ว่า สิติดไปจ้างเพิ่นในน้ำผล
เพิ่นก็ติดไว้เพิ่นก็ได้กินก่อนค่อย
<laughs> เป็นหมากเลยได้ เพิ่นว่าสิเอาพ่อหมากเลยบ่เพิ่นว่า คือพุ่นเนาะเพิ่นตัดเพิ่นตอนมาจาก
กกเพิ่น
ทางเฮือน
เพิ่นใหญ่
ใหญ่เพิ่น
เฮือน น้องศาลาเพิ่น
สีมืดแน่พี่น้องเอ้ย ไปเป็นไปข้างนั้นเนาะ หันมาข้างนี้พี่น้องเอ้ย
คำบ่ติดนี่โอ้ยเสียดายแล้วนี่
สีมืด เสียดายได้เนาะเป็นหมากแล้ว
มันจะกินหมาก บักนาวนี่ก็น้ำหลายหลายเลยบักนาว
ก็หมากนาว หมากนาวน้อยเฮาธรรมดา
หมักพริกเขาก็ปลูกแต่เด้หมัก
น้ำ
ไปพริก
ถั่วเขา
หลาย
ปิ้งให้แม่หน่อยก็ลูก
น้ำหลายพี่น้อง
ไฟใหม่ได้ไปจัก
อันนี้ก็เปิดพวก
ก็ต้องอัน ชำไว้ให้มันอันนั้นแน่เนาะ
หากมันแข็งก่อน
ให้ หากมัน แก่ๆก่อนตอนนี้หากยังน้อยอยู่
หากมันแก่จังเอาลง
แม่นบ่หากมันนะ <laughs> ที่ว่าย่องข้าวเราใช่จัก
แม่นอยู่
หักมันบ่
หากมันก็มามันยังบ่หลายมัน
ที่ว่าย่องข้าวเราใส่ไปจักว่าแต่หาก ต้องหากแก่ๆก่อนเนาะให้มันอัน
แม่หักมันบ่ได้
แมนหากมัน
คันเราลงไว้ก็
ยันมันบ่ติดเนาะ
ย่านมันถึกน้ำแล้วมันก็สิ โอ้ยอันนี้มันสิคั่วแล้ว จับครึ่งให้พอด้วยลูก ครึ่งกกมันสิได้
แม่มันบ่มีหนาม
ฮะ
มันบ่มี
บ่มีวะ
เอาเด้อ
แต่กิ่งที่
สบายเด้อเด้อ
จะไหนขวดละ
สีเขียวมาก
ครึ่งไว้ดีๆเด้อ
โอเคโอเค อ๋อแม่มาหน่อยมาจะเซ็น
มีหากอยู่บ่ หากเพิ่นเนาะ
มาคบกันแล้วเนี่ย
ว่า
หากสำราบอยู่คือสิ
เสะ
เราเอาอัน
แต่นั่นนี่เนาะ
เราเอาขวดนี่ใส่เนาะ
ฮะ มันเป็นอะไร
หากมันสิบ่ขยายนะแต่ว่าเรา
โอเคปะ
ยันมันบ่นั่นบ่คือบ่เอาลงอีก
จับได้ลูกจับไหม
โอเคโอเค
พอจะเสื้อผ้าออก
เห็นมันไปเลย
เสือกพางกับมัดหลาย
อยู่
ติดกับ
มันไม่
บ่เนาะ
ตอนอยู่
เห็นจ้ะ
จับไปเด้อ จับนี่ก่อน
แกะออกให้
ให้น้าเพิ่งได้มาจำให้
พอหยุด หยุดเพื่อนนะ
มาแม่มาน้าเพิ่งมาจับให้ลุงนี่
ถอดเสื้อผ้า
น้าเพิ่ง มาจับอันนี้ให้ลุงนี่ ไอเตี้ย <laughs> ไปชิมจับบ่ไหวเลยนี่นักมาก
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
โดยนี่คือน้องเคยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ก็มา ปลูกต้นไม้กับลุงมันกันเนาะ
<laughs>
ปลูกต้นมะนาว เอาแบบสองมือกินหมากเลยได้นี่
พร้อมเลยพร้อมกินหมากเลย
พร้อมกินเลย เลย
เสียงนั่นนี่เจ้าบัญชี
ย่านแต่มันบ่ติดเท่านั้นเนาะคันติดก็ไข่ในดอก
คิดอยู่เด้อหากมันเหลืองเลย
ย่านว่าเฮาปลูกยามนี่หั้นนะ เฮาต้องเอาไม้มาใส่ได้นี่เนาะค้ำย่านว่ามันล่มเนาะ
แม่นอะไรอย่ามันล้มอย่ามันเอียง
หาไม้
เอาไม่เนาะ
ต้องเอาเข้าห่มบ่นี่
เขาผมเนี่ย มันก่อนมันสูง
ย่านว่ามันอันนั้นเนาะ
ตรงนี้เอา
นะฮะมันเปื่อยถึงน้ำลายจะได้
พ่อแม่เตอร์เพิ่นได้ปลูกเลยติ
หามันยังอ่อน หากมันยังอ่อนเขาว่าเฝ้าให้มันถึงน้ำไหลมุงไว้
มุ้งไว้ก็ได้อยู่
เอาก็บ่เข้าโคตรมันอยู่ได้สูง
เฮาก็เอาไปไว้ทางใด
ใส่ต้นมะพร้าวก่อนก็ได้คนจะบ่ถึงนี่ก็ได้
ป้าใหญ่ เนี่ย
มาถือได้ตรงพอนี่กะมันเปียก
ถึงบ่ กำลังเล่า
ตารางเรา
บ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หยังนะใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียวนั่น
บ่ได้แล้วหากอ่อน แต่ปุ๋ยมันตายแล้ว
ย่านว่านั่นติเฮ็ดได้บัดนี้
ไม่
จมไปได้บ่ได้ไหม
ไม่นี่
ไปใส่พอดีคำเลย
เนาะ
เอามาก่อนแต่ว่า
ก่อน
ตั้งก่อนไปได้ลุงจังมันเสียบสิดินเลยครึ่งไว้สิ
บ่จะเอาไปตั้งทางนั้นพุ่นนะเอาไปตั้งไว้แล้วก็จัง
เมียนเลย
บ่พาใส่นั่นหั่นก็จะได้แทงหากมันได้
หมดแล้วเราก็เทขากไปแล้ว
แล้วยันว่าถึงหาก
ครึ่งโซ่
เอาพริกปิ้งให้แม่นะแม่ลูก ให้ใหม่เลย
แล้วเบิ่งเขาจะได้กินหมากคนกัน ของข่อยก็
จักได้เหรอ
หากะซ้ำกิ่งเนาะข่อยก็ได้
ปลูกแรงเจ้านะ ปลูกแรงเจ้านะ
หากะซ้ำกิ่ง
เจ้าจังว่าได้กินเนาะมีต้นใหญ่เลย เนาะ
นี่ต้นใหญ่
เปิดปลูกให้แล้วติ
หากต้องขยายออกอีก
เผื่อไว้เนาะ
นี่ครึ่ง
เดี๋ยวมัน ยามันตาย
เนี่ยซ้ำบ่ได้เลยว่าสิมื้อ ปลูกให้แม่ปลูกไว้นำ
เออตอนเอาแล้ว
แม่นได้บางนาวนี่มันบางนาวอัน
ดกได้น้ำก็ลายนะ
น้อยๆดกดกได้นะ
น้ำลาย
แม่น
น้ำมันหมากท่านในแก่ก็มีน้ำในนาวนี่นะ
บางต้นผัด
มันบ่แม่นบางนาวสีเนาะ
บางต้นเพราะว่าอันลูก
มันต้นหลาย
บ่มีน้ำ
ใหญ่วัดแค้นๆใช่ไหม
แม่น
พงๆเลยนะ
ไปเอามา
อันนี้น้ำดีเลยนี่
จมได้ปะ
ได้บ่ลุง
ได้ เดินเจ้าน่ะ
เจ้า
ใหญ่ที่
งานอีกก่อน
ไปเล่าวะ
เออแถวนี้ได้นี่
พ้นฉาดถือไปจัก
อ๋อ มันก็บอกเขาแล้วทำไม หาเชือกมามัดนี่
ใช่จะไม่
เอาอันนั่นเด้ หาเสือกมาดึงใส่กับนั่นไว้
เชือกมันดี
ขางเหล้าไว้ มีบ่
ก็เลยแบบ
เบิ่งดูทองแดงจะไป
ทำไว้ เป็นส่วน
เป็นได้ได
เห็นไหมเอาไปแล้ว
มัดได้มัดได้บ่
มัดจองเมียนนะ
มัดจองใส่ขางเหล้าเนาะ นี่ก็เหล้า เหล้าก็บ่มีข้าวดอกพี่น้องเอ้ย
มาเรานี้เขา
เอ้ามีแล้วมันเบิดอ่ะเนาะมีอยู่มันหังเบิดแล้ว โอ้ เอ้ามึงเนี่ยมาให้กงไม้ก็หักนี่ เสียบ่ ใส่ จองแล้วแล้วบ่
ยัง จองไว้กัน ลมพัดมา มีฝนก็บ่ถึกปานใดครับ
บ่ให้ถืกฝนบ่ได้เนาะคันถืกฝนนี่ยันว่าหากเพิ่นเปื่อยเนาะหากเพิ่นยังน้อยอยู่
อ่อน ว่าชื่อดอกบ่จักสูตรมัน พี่น้อง FC เพิ่นฮู้นั่น
แนะนำมาหน่อยเด้อเนาะ
เม่นมาบอกแน่แม่นบ่เนี่ยให้ปลูกเลยบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> บางทีเพิ่นก็ว่าให้ปลูกเลยไปจักเนาะ ว่าแต่เอามาไว้ไปสิ
ถ้าเฮาคิดว่าถ้าปลูกลงดินแล้วมันสิเป็น
เฮาก็ยังบ่เคย
รากเน่านะเพราะว่ารากมันยังน้อยเฮาตอนออกมาใหม่
บ่ซาข่อยคิดช่องสิว่าให้ปลูกเลยแท้เพราะว่าให้รากขยายไปสินะ
เขาขยายบัดยันรากมันอ่อน รากมันอ่อนแล้วยันมัน
แบบให้รากหากินไปเลยสินะ
เน่ามันเปื่อย พอสิว่ายันรากมันเปื่อยนี่เพราะว่าตอนแรกนี่เพิ่นฮู้ว่าตอนเฮารากมันน้อยที่เพิ่นบ่ให้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้
ซาข่อยคิดว่า
เขายันว่ารากมันอ่อนมันเปื่อย เขาก็เลยเอามาสำเมียนก่อนบ่ให้ฝนถูกรากมันบ่ให้น้ำแช่
ก็ยังบ่จักเนาะเฮาก็ยังบ่เคย
ให้มันติด
ว่าซั่นซะ
ไปก่อน
ก็มีแต่ว่าอยากให้พี่น้อง FC เพิ่นแนะนำมาแหน่เด้อเนาะ
แม่นบ่
ว่าเป็นจั่งใดเฮาลงถูกบ่
แม่นบ่ที่เอาไว้นี่ติ ให้ ปลูกเลยบ่
ให้ปลูกเลยก็เอาลงเด้อเนาะ
บ่เคยปลูกเนาะพวกแม่นเกษตรกรพวก มีเพิ่น มันบ่ฮู้ ได้ดอกนาว
ว่า ข้อยก็บ่ได้จักว่าเพิ่นสิตัดลงมาได้ตอนนั้นก็เพิ่นบอกอยู่ว่ามีต้นมะนาวเพิ่นว่า มีต้นมะนาวเฮาบ่ ได้สิบอกลุงขึ้นไปเบิ่งว่าซั่นบอกเพิ่นแต่เฮิงแล้วแต่โดนแล้ว เพิ่นก็เลยตัดออกมาปลูกให้ปลูกยามฝนแล้วมันจึงติดเพิ่นว่าทางนั้นเพิ่นปลูก
บ่คือกัน
แต่เฮาว่ายังบ่ทันปลูก
ก็ปลูกยามฝนก็มันก็ติดอยู่หั้นแต่ว่าเราย้านแบบ
ยันรากมันอ่อนเนาะ
ย้านรากมันอ่อนน่ะนะ รากมันอ่อนแล้วเราเอาเก็บไว้ก่อนเล็กๆน้อยๆก็สิได้ว่าเพิ่นหากะตัดเช้านี้เด้เนาะ
หากระตัดเช้านี่แหละ
อันเด้ใบมันก็ยังชื้นอยู่ทั้งเบิ่ง
คันว่าอันนั้นนี่มันสิติดใบมันนั่นเลยบ่
ใบมันหมาดแท้ประมาณติด
ฮะ คันว่านั่นนี่ซื่นเลยบ่
พอมันติดมันก็ชื้นไปเลย
เอาเนาะเสี่ยงไปอีกแล้วอันนี้
เอาคำใบมันหมาดใบมันหล่นนี่ก็มีอาการ แต่ว่ามันต้องหล่นอยู่แล้วล่ะ เอาตัดมาวันนี้มันต้องหล่นอยู่แล้วแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่
คันว่านั่นก็ต้องคันว่าเพื่อนก็ปลงใบไม้เนาะ
มันฟื้นขึ้นมาใหม่ <coughs> อันนี้ตัดออกมาเท่านี้
หากตัดเช้านี้
บ่เป็นหมากช่วงนี้เนาะ แต่กกไงมันนี่หมากดกเด้
บ่โตของเพิ่นน่ะมีได
มีบ่
มี
กกไงน่ะเลย
ของเพิ่นติดหมากมานำ หมากมันทันได้เบิดได้ยามนี่นะ
หมากน้อยยังอยู่
ยังบ่ได้น้อยแล้วพอดีกินเลยแบบพร้อมกินเลยสิเด้
กินเลยบ่ใช่ไหม
<laughs> ปิดได้กินเลย
ปลูกได้กินเลยเนาะ
ปลูกได้กินเลย
บางในสวนก็จะปลูกใส่พี่น้องไว้หลังบ้านตรงนี้ มีแต่กกไม้กกตอก
มีก็คือเห็นสิแหล้วเนาะ
มันใหญ่ขึ้นมานี่ก็สิงำกันยามัน สิเฮ็ดสวนหลังบ้านเลยเฮ็ดป่าเลยนั่นนี่นะ
มีแต่
กกม่วง
ปลูกกับปลูกมันนั่นพี่น้องมันเปื่อย
ปลูกในอยู่ในกินเนี่ย
มันปลูกยามนี่ยามฝนเนาะปลูกบ่ได้ต้นไม้
พวก หัวข่าหัวสิไคร้ ปลูกในอยู่ในกินกล้วยตอกปลูกไว้
มีทุกอย่างบ่
เผื่อว่าบ่ได้ซื้อหมู่นะ
ไปซะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวน้ำเนาะ
ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าปิ้งปลาเบิ่งก่อนน้องชิมเพิ่นเผาให้จักใหม่บ่ได้จ้ะ ฝากหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากช่องป้าใหญ่นำหน่อยเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
ชอบไปต่อ